ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน วันนี้อาตมาอยู่ที่วัดภูเก็ตนะ อำเภอปัว จังหวัดน่าน ด้านหลังของอาตมาก็เป็นทุ่งนานะ ของข้าวที่เขียวขจีเลยนะญาติโยมนะ ที่มันกำลังเติบโตขึ้นมา ที่มันกำลังออกรวงขึ้นมาเนาะ มันก็ต้องเป็นไปเพื่อความใส่ใจ การดูแล ใส่ปุ๋ยพรวนดินของชาวนา แต่ทีนี้ต่อไปเมื่อมันเติบโตขึ้นมาแล้ว มันออกรวงขึ้นมาแล้ว มันตั้งท้อง พูดได้ง่ายเนาะ ชาวนาก็ต้องใส่ใจต่ออีกแล้วนะ ว่าโอ้ จะทำยังไงล่ะให้ข้าวเนี่ยมันยังอยู่ มันยังออกผลตามที่เราคาดหมายไว้ ใช่ไหม ถ้าเราปล่อยปละละเลย เดี๋ยวสัตว์ต่างๆมันมากินนะ แมลงต่างๆมันมากินอย่างนี้นะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะ ให้ผลผลิตที่มันดีแล้วก็ไม่ไปทำร้ายสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ ตามแต่เขาจะเลือกพิจารณาของตัวเขาเอง ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นความใส่ใจนั่นเอง ชีวิตของเราเหมือนกันนะว่า เมื่อเรากำลังคิดว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างมันกำลังเกิดผลแล้ว แต่ว่าชะล่าใจ ไม่ได้ใส่ใจต่อ ไอ้สิ่งที่มันกำลังออกรวงขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายผลไม่ออกมา มันถูกกิน มันถูกทำร้าย มันถูกทำลายลงไปก็ได้ ดังนั้นแล้วเราจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ประมาทเปรียบเหมือนกับผู้ที่ตายแล้วนั่นเอง ดังนั้นเราต้องดูแลใส่ใจในกรรมวิธี ในขั้นตอนทุกอย่าง ในการดำรงชีวิตทุกอย่าง ในห้วงเวลาของชีวิตทุกอย่าง เราอย่าได้ประมาท หรือแม้กระทั่งเรากำลังจะเกิดผลสำเร็จแล้ว เราอย่าได้ประมาท ใช่ไหม บางคนกำลังจะรับปริญญาแล้วสุดท้ายไปฉลองดีอกดีใจ ยังไม่ทันได้รับปริญญาสุดท้ายเสียชีวิต เพราะไปเที่ยวจนเสียชีวิต ดังนั้นมันเป็นแง่คิดว่าทุกห้วงชีวิตที่กำลังจะดีใจ กำลังจะประสบผลสำเร็จอยู่แล้ว จงใส่ใจวินาทีนั้นต่อ อย่าได้หลุด อย่าได้ลอย จงมีสติ ดังนั้นสมาธิจึงจะทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะ เป็นผู้ที่รอบคอบ ระมัดระวัง ใส่ใจทุกห้วงเวลา จนสุดท้ายได้รับผลมา ได้รับผลมาแล้วก็ยังใส่ใจไปต่อเรื่อยๆ นั่นจึงจะเก็บผลต่อไปได้ เป็นแง่คิดญาติโยมธรรมะวันนี้ ณ วัดภูเก็ตแห่งนี้นะ อย่าชะล่าใจในห้วงเวลาของชีวิต แม้กระทั่งช่วงเวลาของการดีใจก็อย่าได้ชะล่าใจนะ ดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวัน ขอเจริญพร